มันจะ reset สักแป๊บนึงแล้วมันก็หาเข้า
To so-called redemption contracts. Early opinions on the matter collectively agreed that war is not a stage for redemption,
แต่ต้องไปเปิดตรงนี้ มันเดี๋ยวพูดมันไม่ค่อยได้ยินตัว เองอะ
อ๋อ
and the prisoners are nothing more than fuel for the Havoc war machine.
ไปตูน ไรเฟิลใช่ไหม
เออไปจุดที่บอกอะที่วางแผนไว้อะ
ไม่ตรงนี้กูไม่ทันได้ดูตรงนี้ไปไหนไปทางไหนไม่มันต้องมีคนคุมโซน
ตรงนี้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 แล้วก็ลงโซนบนสะพาน เคลียร์ให้หมดพอเคลียร์หมดแล้ววิ่งไปนี่ โซนที่ตรงยืนอะ
บุกยึดเขตทีละเขต
ไปตูนไปยึดสะพานนะ
และกำจัดศัตรูให้สิ้น
ไปคุมโซนสะพานให้ได้
แต่ตอนนี้เข้าไม่ได้ กลัวก่อนแล้ว
มันก็ออกแล้วเข้ามาก็ได้
โอ้รถถังมาก่อนเลย
ที่เป้าหมายเอาว่า
เดิมไปก่อนหนึ่งนัด อ๋อ นั่นแหละไปตรงนั้นแหละ ตรงปลาสะพาน
Birds blowing!
เดี๋ยว
Watch out for ambushes!
ไปเพื่อนอย่าอยู่ตรงนี้แหละ
เออรอไปก่อนได้
เออ ไปตุนมายังไปตุนมาอยู่ตรงแถวผมเนี่ยหรือไม่ก็เดินขึ้นไปตรงสะพาน
ใช่เอออย่างตรงนี้อีกจุดหนึ่งตรงนี้เออนี่ไงตรงนี้แหละ เออ ค่อยๆบู๊ไปทีละขยับขยับ
ใช่ใช่
รถใครวะเนี่ย
เพื่อน
Smoke barrage ready.
ระเบิดไฟ มาแล้วมาแล้ว
If you don't want a future governed by havoc,
สวย
finish them today.
ยังไม่ทันจะยิงเลย
นะ
บนสะพานว่ะเฮ้ย เดี๋ยวไปทางเต้นนะเดี๋ยวมาทางอ้อมข้างหลังเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  อุ้ย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
Better check the surroundings first. Enemy hit!
ออกมาหลังออกมาหลังละ เฮ้ย ไหนวะโอ้ยเหี้ยอยู่ข้างๆ <laughs> เยอะ รถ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  เฮ้ยมากันรถก่อน เฮ้ยโอ้โหลงไม่ทัน ตายสามเลยกู ไม่มีรีคอนเหรอ
โดนทำลายไป
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
ระวังหน้าประตูนะเห็นมีนอนอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้ตายยัง
Current's flowing! Watch out for ambushes!
สวยสวยสวยเพื่อน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโว2
Enemy hit!
พยายามบุกเข้าไป ป้องกันเป้าหมายบราโววัน
เฮ้ย โอ้โห sniper อยู่ข้างบน เขียวลงมาแล้วดูข้างหน้าข้างหลังมึงข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวมันอยู่เต็นท์แรกเต็นท์แรกเต็นท์แรก เออ นั่นนั่นนั่น มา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 
เดี๋ยวไป B2 ต่อ
อืม คนเดิมเลย
อ้าวไอ้เหี้ยคนปาระเบิดไปไหนนะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วกันเลย โอเคบีหนึ่งเรียบร้อยเคลียร์หมูเป็นเต็นสองเต็นสอง
Enemy contact!
ร้อย
Trust me, I won't miss a beat!
โอเค อย่าให้มันเจอ
เข้าบีสองมา มันซุ่มอยู่เนี่ยมันซุ่มอยู่บีสอง
เออ
เออสวยสวยสวย
ไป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 
mark อยู่กู mark อยู่
โอ้ยเหี้ยมอง มันเข้ามาอีกแล้วมันเข้ามาอีกแล้ว มันไปบีดึงแล้วไปบีดึงแล้ว เร็ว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 
That was a close one!
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันอยู่อีก
มาบีสองเยอะแล้วนะ
เออบีหนึ่งบีหนึ่งอ่ะบีหนึ่งอ่ะ ตัวเดียวเอง
อุ้ย เฮ้ยมาเอ้ยมันตลบหลังอีก รู้หมดแล้ว
เฮ้ยรำคาญแม่ง เออ เอ้ย
Better check the surroundings first.
อืมเขายิงแม่นมากเลย ฝั่งนู้น
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายบราโววัน กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโวทู ถึงทุกหน่วยเราสูญเสียกำลังไปกว่าครึ่งแล้ว
โอ้ ข้างหลังที่เต็นท์เลยที่เต็นท์
อะไรแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ที่มันเอานั่นมาตั้งไว้ในเต็นท์ เดี๋ยวมันอยู่ข้างนอกเต็นท์อยู่ข้างนอกเอออยู่ข้างนอก
ไป B2 เลยไป B2 เลย B2 ยืน มันอยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวมันจะวิ่งออกไปออกมาอยู่ เพียบ เนี่ยมันมายึดแล้วเราก็ยึด มันวางเนี่ยมันวางที่เดิม
เปลี่ยนตัวก่อนเอาตัวโล่มันดีกว่า
นั่นแหละนั่นแหละตรงนี้ตรงนี้
ปล่อย strategic beacon แล้ว
Watch out for ambushes!
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันมาอีก
Swapping mag!
ไปนะไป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 
จุดเกิดมันอยู่ข้างหลังเปล่า
บอยมีรถว่ะมีรถว่ะ บอยมันเอาจุดเกิดไปข้างหลังละตัวนึง
หลังไหนวะ
ไอ้ตรงซอกอะตรงซอกรูอะ
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
อ้าว
อะไรเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวมาจะให้มา
The truth behind Havoc's actions lie behind these walls.
เอ๊ะ
Bring them to light.
สะใจ สะใจไปจ่อแล้วเพื่อนไป
Trust me, I won't miss a beat!
มีไฟหยิบไฟไปด้วยนะ
ศัตรูไม่มีทางหนีแล้ว
ข้างบนข้างบนหนึ่ง
บุกเข้าไป
อุ้ย อะไรวะเนี่ย <coughs> เลย
Got a hit! Better check the surroundings first.
บอยสวยบอยสวย บอยออกไปทางขวา
โอ้โหเต็มเลยตรงนั้นละ
ไหน อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันมียิง ตรงทุกทีเลย อ๋อตลบ ไอ้กูไปยึดซีทูก่อน
เราเสียกำลังเสริมไปกว่าครึ่งแล้ว รีบจู่โจมเข้าไป
สวยเพื่อน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลีทู
อุ้ย เออ อี อยู่หลังเพื่อนบอยอยู่หลังบอย
อ่ะ ไปแล้วกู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 ไปแล้ว
Watch out for ambushes!
สวย
โอ้ยแต่ว่าเจอ เออกระเด็นไป
Got him!
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Come this way!
โอ้ยไงล่ะ อะไรเพื่อน
เกิดอะไรเกิดอะไรเกิดอะไรข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
ไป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 
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
โอ้ยเจอ
เราได้ยึดเป้าหมายชาลีวัน
Trust me, won't miss a beat.
อืมยังเห็นกูอีกเนาะ มุมนั้นแหละมุมนั้นแหละครับ
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายของพวกเขาแล้ว
อย่า อย่าให้มันเข้ามา เสือโดนระเบิดอีก
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
อุ้ย มองไม่เห็นนะตอนไหน มองไม่เห็นแล้ว โอเค
เฮ้ย
เอา missile ลง C1 หน่อย
รับทราบ Artillery barrage กำลังมา
อยู่ในโซนสีเขียวอ่ะ C2
เหลือกำลังพล 25% ระวังตัวให้ดี
วิ่งเข้ามาใหญ่เลยตอนนี้
หาเป้าหมายอันตรายแล้ว จัดการพวกมันให้หมด ยิง guided missile แล้ว ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ ชนะเป็นของเราแล้ว
We're on the back foot. Requesting emergency air support.
Better check the surroundings first.
อุ้ย
เหลืออีกเป้าหมายเดียวใกล้สำเร็จแล้ว
อุ้ยอยู่ไหนวะ
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
อืม
กำลังพลของเราจะหมดแล้วต้องสู้เต็มกำลังเท่านั้น ยิง guided missile แล้ว เป้าหมายนี้อาจจะพลิกสถานการณ์การรบได้เลยจัดการซะ เป้าหมายอันตรายถูกกำจัดรีบบุกต่อ
จุดเกิดเราอยู่ไกลไปป่ะ อยู่บนหอนะ
อืม ไม่ทัน กำลังจะวางเลย
ตูมอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
หน้า C2 ตายแล้ว
Help me!
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ย
ใช้งาน smoke screen แล้ว
มันเอาจุดเกิดไว้ตรงด้านซ้ายอะข้างหน้า
เป้าหมายชาลีวันเป็นของเราแล้วตรึงกำลังไว้ ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
Artillery barrage ready.
Watch out for ambushes!
ปล่อย strategic beacon แล้ว ศัตรูยึดเป้าหมาย Charlie One แล้ว
ไปตูนขึ้นบันไดไปชั้นสอง ไปสุ่มยิงชั้นสอง
เออเยอะๆชนะแล้ว เออ
เป้าหมาย
สวย
เยี่ยม
ทั้งหมดถูกยึดแล้ว ยอดเยี่ยมมากโอเปอเรเตอร์
นะ อย่างน้อยทำงานเป็นทีม
อืม
41